ครัวเรือนดังกล่าวนี้ เลี้ยงลูกพิการแต่กำเนิด และก็สามีซึ่งเป็นเดิมเนี่ยเป็นหัวหน้าครัวเรือนที่ทำงานหารายได้เข้าสู่ครัวเรือนเกิดประสบอุบัติเหตุต้องพิการ แล้วก็มีภรรยาหรือแม่เด็กคนพิการเพียงคนเดียวเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูแลครอบครัว
สวัสดีค่ะ ดิฉันสมานเสือเงินค่ะ เป็นภรรยาของนายคำล้นเสือเงินค่ะ อันนี้อยู่กันในครอบครัว อยู่อยู่สามคนค่ะ มีบุตรอยู่สองคน มีบุมีมีมีลูกอยู่สองคนค่ะ ลูกผู้น้อยก็ไปทำงานค่ะ อ่าลูกผู้ใหญ่ก็เป็นคนพิการอยู่ในความดูแลของพ่อกับแม่ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางพัชราพรข้อชากุล ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ สิบหก บ้านโนนนกทา ตำบลกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านนายคำลุนเสือเงิน บ้านเลขที่เจ็ด หมู่ที่ สิบหก บ้านโนนนกทา ตำบลกุดธาตุ อำเภอหนองนาคำ จังหวัดขอนแก่น สำหรับครัวเรือนนายคำลุนเสือเงิน การอยู่ร่วมกับชุมชนเข้ากับชุมชนได้ดี การช่วยเหลือในชุมชนก็ช่วยเหลือได้ดีตลอดมา วิธีการดำเนินชีวิต รับจ้างทั่วไป หนักเอาเบาสู้ไม่เกี่ยงงาน วิธีการดำรงชีวิต การใช้จ่ายในครัวเรือนเป็นการประหยัดด้วยการการปลูกผักในครัวเรือนไว้กินเอง และมีการรองน้ำฝนการไว้ดื่ม เพื่อประหยัดรายจ่ายในครัวเรือน ในส่วนการช่วยเหลือของภาครัฐ โดยทีมงานพัฒนาชุมชนอำเภอหนองนาคำ ได้นำวิทยากรมาสอนทำพรมเช็ดเท้าที่บ้านนายคำลุนเสือเงิน โดยการสนับสนุนวัสดุจากอำเภอหนองนาคำเป็นทุนตั้งต้น ในด้านทางของผู้นำมีการสนับสนุนและประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนในชุมชนสนับสนุนสินค้าของครัวเรือนนี้ และมีการ ขยายเพื่อจะ นำเสนอต่อร้านค้าเพื่อให้ร้านค้านำสินค้าไปจำหน่ายให้กับครัวเรือน อย่างเช่นการนำสินค้าไปจำหน่ายณวันประชุมประจำเดือนกำนันผู้ใหญ่บ้านของอำเภอหนองนาคำ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้ครัวเรือนมีรายได้อย่างยั่งยืนต่อไป
การผลิตสินค้าจากการฝึกอาชีพของครัวเรือนดังกล่าวนี้เราก็มาจำหน่ายที่ศูนย์โอท็อปของอำเภอ แล้วก็ในขณะเดียวกันทุกเดือนนะครับทางอำเภอได้จัดตลาดนัดนะครับ ในวันประชุมกำนันผู้ใหญ่บ้านหัวหน้าส่วนราชการประจำทุกเดือนนะครับแล้วก็ให้ สินค้าที่ผลิตจากชุมชนเหล่านี้นะครับจากครัวเรือนเป้าหมายเหล่านี้ก็นำมาจำหน่ายได้ที่ตลาดนัดแห่งนี้ครับ